ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดทันใดนั้นมังกรก็ถูกกักขังหนึ่ง พี่ฉางโซ่ทันใดนั้นอาวอีมองไปรอบๆกระทันหันแต่ก็ไม่พบหลี่ฉางโซ่เลย เขามองรูปปั้นหินที่อยู่เบื้องหน้าเขาและยิ่งรู้สึกตกใจมากขึ้นไปอีก หรือว่าพี่ฉางโซ่ได้เริ่มเดินบนวิถีแห่งการเป็นเทพก่อนจะกลายเป็นเซียนเป็นไปได้หรือที่รูปปั้นของเขาจะส่งเสียงมาให้ข้า แต่หลี่ฉางโซ่พลันหัวเราะเบาๆขณะกล่าวราวกับว่าเขาได้มองความคิดของอาวอีออก พี่อีอย่าเพิ่งพูดอะไรในตอนนี้เหตุและผลของเรื่องนี้ซับซ้อนและยากจะอธิบายให้ชัดเจนได้ในเวลาอันสั้นข้าอยู่ตรงนี้แล้วการปรากฏตัวของรูปปั้นอย่างกระทันหันนี้เป็นเพียงกลลวงครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันข้ารู้ว่าเจ้ากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ยากลำบากในยามนี้ของเผ่าพันธุ์มังกรเป็นอย่างมากและเมื่อเร็วๆนี้ข้าได้คิดวิธีการรับมือบางอย่างให้พี่อีหากเจ้าเชื่อใจข้าโปรดให้กองกำลังเซียนมังกรวารีของวังมังกรทักษิณถอยทัพไปก่อนชั่วคราวพี่อีกรุณารอที่นี่สักครู่หลังจากที่ข้าทำพิธีเฉลิมฉลองนี้แล้วข้าจะพบกับเจ้า นี่ก็ครั้งได้หรือไม่พี่อี ในเวลานั้นสีหน้าท่าทีของอาวอีพลันเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะที่เขาพยักหน้าอย่างสงบ ทว่าในทันทีที่กำลังจะออกไปเขาก็ได้ยินเสียงของหลี่ฉางโซ่กล่าวว่ามีบางอย่างที่ข้าอยากให้ช่วย แล้วหลี่ฉางโซ่ก็กล่าวเช่นนั้นเช่นนี้และอื่นๆต่อไป จากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็กล่าวผ่านพลังปราณส่งเสียงไปสองสามคำและอาวอีก็พยักหน้ารับอย่างรวดเร็ว อาวอีร้องตะโกนเบาๆออกมาแต่กลายเป็นเสียงมังกรคำรามดังก้องไปทั่วท้องฟ้า แล้วจู่ๆก็มีลำแสงสาดส่องไปทั่วแผ่นฟ้าและหมู่เมฆก็ปรากฏขึ้นมาในทันใด ทันใดนั้นอาวอีพลันเผยร่างมังกรยาวนับร้อยจั้งของเขาออกมาและผงกหัวมังกรเป็นการพยักหน้าให้รูปปั้นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลก่อนที่ร่างเพรียวของเขาจะสาดส่ายไปมาเบาๆแล้วเหินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าภาพนั้นช่างงดงามตระการตายิ่งนัก ในขณะนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ร่างกำยำจากหมู่บ้านสงฆ์และเหล่าสานุศิษย์ผู้ศรัทธาที่อยู่ด้านล่างต่างพากันตกตะลึง บัดนี้มังกรครามลอยอยู่บนท้องฟ้าก่อนที่มันจะค่อยๆบินกลับไปที่ด้านหน้าของกองทัพ ทหารเซียนมังกรวารีก่อนจะคืนร่างเป็นชายหนุ่มที่สง่างามพี่รอง อาวโหมม้วนแขนเสื้อขึ้นและก้าวออกไปข้างหน้าเพื่อทักทายเขาทันที พี่รองข้าได้ส่งคนกลับไปเพื่อให้ส่งทหารมาแล้ววันนี้เรามาทำลายสำนักเทพทะเลทักษิณกันเถิดเราจะบดขยี้วิหารเทพทะเลทักษิณทั้งหมดที่นี่ ไม่นะอาวอีขมวดคิ้วพลางกล่าวว่าข้าจะจัดการกับเรื่องนี้เองเจ้านำทัพกลับคืนสู่ท้องทะเลก่อนอย่าได้ทำร้ายมนุษย์และเพิ่มกำไรให้พวกเราเอง อาวโมขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าพี่รองพวกเรา เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้อาวอีพลางก้มศีรษะลงแล้วพึมพำว่าเราทำเช่นนี้จะไม่น่าอับอายเกินไปหรือ หน้าตาสำคัญกว่าชีวิตของเราหรือไม่เล่า อาวอีกล่าวอย่างสงบว่าเราต้องไม่ทำร้ายมนุษย์เราจะไม่ทำบาปข้าไม่ได้หมายถึงสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่ท่านหมายถึงสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินหนึ่งหรือ อาวโหมรู้แจ้งในทันใดก่อนจะจ้องมองไปที่รูปปั้นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลแล้วกล่าวว่าพี่รองนี่คือ ไม่ต้องพูดอะไรอีกไปกันก่อนเถิดข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเอง อาวอียกมือตบแขนของอาวโหมพลางกล่าวว่าหากมีโอกาสข้าจะแนะนำคนที่ยอดเยี่ยมผู้หนึ่งให้เจ้าได้รู้จักในภายหลัง อาวโหมเข้าใจและยิ้มให้ทันที เข้าใจแล้วพี่รองท่านไปจัดการเรื่องวุ่นวายที่นี่เถิดข้าจะอธิบายให้เทพธิดาหานจือฟังเองว่าท่านมีธุระสำคัญต้องทำที่นี่หลังจากนี้ข้าจะพาคนที่ยอดเยี่ยมไปด้วยไม่สิข้าจะเอาไปสองคนหลังจากกล่าวเช่นนั้นแล้วอาวโหมก็ขยิบตาให้จากนั้นก็หัวเราะเสียงดังพลางโบกแขนเสื้อของเขาแล้วสั่งกองทัพให้ถอยกลับอย่างสง่างาม กองทัพทหารเซียนมังกรวารีต่างดูแลผู้บาดเจ็บในขณะที่เมฆดำก็บินตรงไปยังทะเลทักษิณทันที อาวอีขับเคลื่อนเมฆแล้วบินไปยังป่าภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงโดยไม่ได้ให้ความสนใจกับการบูชาและการจ้องมองของมนุษย์สามัญเหล่านั้นนัก แม้อาวอีจะรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติในบทสนทนาระหว่างเขากับอาวโหมแต่ในเวลานี้เขาก็ไม่อาจใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยเช่นนั้นได้ อาวอีสนใจในสองประโยคที่หลี่ฉางโซ่กล่าวถึงมากสถานการณ์ที่ยากลำบากในยามนี้ของเผ่ามังกร ข้าไม่ได้ก่อตั้งสำนักเทพทะเลนี้ ประโยคแรกนั้นก็ทำให้อาวอีผงะงันเขาอยากถามเรื่องนี้กับหลี่ฉางโซ่เพื่อดูว่าหลี่ฉางโซ่จะให้ความคิดใดๆกับเขาหรือไม่ ส่วนประโยคที่สองก็ยิ่งทำให้ความคิดของอาวอีวุ่นวายเตลิดเปิดเปิงไปอย่างรวดเร็ว หากพี่ฉางโซ่ไม่ได้ก่อตั้งสำนักเทพทะเลเช่นนั้นผู้ใดจะเป็นคนทำไปได้อีก อาวอีรู้มานานแล้วว่าสำนักบำเพ็ญเต๋าสำนักบำเพ็ญประจิมสำนักบำเพ็ญใหญ่ สำนัก บำเพ็ญเซียนใหญ่และปรมาจารย์หลายคนได้วางแผนเรื่องเครื่องสักการะมาเป็นเวลานานแล้วในระหว่างทางมาที่นี่อาวอีก็ได้ยินจากเซียนเต๋าว่าสำนักเทพทะเลทักษิณได้พัฒนาและขยายขนาดขึ้นมาอย่างมากในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น ซึ่งหาได้ยากมากจริงๆหรือว่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่เหตุใดพี่ฉางโซ่ต้องปรากฏตัวออกมาด้วย ในป่าเวลานี้อาวอีตกอยู่ในภวังค์แห่งความคิดขณะยังคงสังเกตดูสถานการณ์เมื่อเทพแห่งท้องทะเลปรากฏตัว ในขณะนั้นอาวอีไม่รู้เลยว่าเขาได้ตกลงไปในกับดักที่หลี่ฉางโซ่วางเอาไว้แล้วหากเขาต้องการหลอกลวงผู้ใด ความจริงแล้วมันไม่ถูกต้องนักที่จะกล่าวว่าเขาหลอกลวงเพราะในท้ายที่สุดแล้วหลี่ฉางโซ่ก็เป็นศิษย์ที่ถูกต้องของสำนักบำเพ็ญเต๋าเช่นกันเขาเป็นคนซื่อตรงและไร้เดียงสานอกจากความจริงที่ว่าเขาซ่อนไพ่ไม้ตายไว้แล้วเขาก็หาใช่คนเลวร้ายไม่ เพื่อให้ถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้นน่าจะเป็น หากอยากล่อลวงผู้ใดควรจะทำสิ่งใดเป็นอย่างแรก ขั้นแรกคือการทำให้คนผู้นั้นสนใจในสิ่งที่เขาจะพูดก่อนเพื่อตรึงให้อีกฝ่ายหยุดนิ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และบัดนี้หลี่ฉางโซ่ได้เริ่มขั้นตอนที่สองแล้วนั่นคือเขาเกริ่นเป็นในให้แก่อาวอีเพื่อสร้างพื้นที่ให้เขามากพอที่จะจินตนาการต่อไปเองเขาต้องการให้อาวอีคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอง ต่อจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็จะเลือกทำขั้นตอนต่อไปตามปฏิกิริยาตอบสนองของอาวอีและตามที่หลี่ฉางโซ่กล่าวนั่นคือพระสูตรมั่นคงซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตำราสอนเล่มหนึ่งที่หลิงเอ๋อ ศิษย์น้องหญิงของเขาใช้และสามารถเรียกได้ว่าเป็นเนื้อหาของกลเม็ดเด็ดพรายของสามสมบัติหลักแห่งการรักษาความมั่นคงของยอดเขาหยกน้อย ขั้นที่สามอาจเป็นการเล่นหนักเพื่อไล่ให้ทันให้ได้ผลอาจเป็นถอยเพื่อรุกคืบหรืออาจ เป็นการสร้างความได้เปรียบให้เข้มแข็งก็ได้เช่นกันทั้งหมดนั้นล้วนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สรุปแล้วเมื่ออาวอีเลือกที่จะไปอยู่ที่นั่นเท้าของเขาก็ตกลงไปอยู่ในหลุมแล้วหลี่ฉางโซ่คำนวณว่าโอกาสรอดชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้เพิ่มขึ้นอีกยี่สิบสามแต้ม และหลังจากที่กักอาวอีเอาไว้อย่างมั่นคงแล้วบัดนี้ก็ถึงเวลาจัดระเบียบหมู่บ้านสงให้ เรียบร้อยเสียที ในเวลานี้รูปปั้นเปล่งแสงเซียนออกมาจากท้องฟ้าและค่อยๆร่อนลงบนพื้นอย่างช้าๆไม่ว่าจะเป็นชายร่างกำยำจากหมู่บ้านสงหรือเหล่าสานุศิษย์พวกเขาทุกคนก็ยังคงก้มลงกลับกรานภาพร่างวิญญาณบินออกมาจากรูปปั้นใบหน้าของมันดูพร่ามัวและรูปร่างของมันก็ดูเหมือนจะก่อตัวขึ้นจากแสง อันที่จริงนี่คือไพ่ไม้ตายใบเหล็กของหลี่ฉางโซ่มันคือวิธีตัวแทนขนนกระบินที่เขาใช้เมื่อหลบหนีในชั่วพริบตาเขาสามารถสร้างร่างปลอมที่เหมือนกับเขาทุกประการขึ้นมาได้สามร่างทันที ร่างปลอมนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากพลังเซียนซึ่งสามารถควบแน่นขึ้นภายในรูปปั้นหินได้โดยตรงแต่หลี่ฉางโซ่ก็ไม่คิดว่าวันนี้เขาจะต้องใช้วิธีการหลบหนีนี้ แต่ไม่เป็นไรหลี่ฉางโซ่ยังมีวิธีหลบหนีที่สมบูรณ์อีก สองสาม วิธี วิธีการหลบหนีเป็นเพียงพื้นฐานเท่านั้นเคล็ดลับเหล่านี้สามารถปรับให้เข้ากับการ เปลี่ยนแปลงแม้ไร้แบบแผนได้โดยมีความสำคัญเท่าเทียมกันร่างปลอมนี้ค่อยๆกล่าวออกมาช้าๆและเสียงของมันก็แผ่กระจายออกไปทั่วทั้งภูเขาและที่ราบมนุษย์นับหมื่นคนต่างนิ่งขณะคุกเข่าอยู่บนพื้นเงียบและฟังอย่างเงียบๆข้าได้สำแดงจิตวิญญาณที่แท้จริงของข้าและสร้างโชคให้กับทุกคนทุกคนจงขยันประหยัดเป็นมิตรและคุ้มครองดูแลเด็กและคนชราอย่าได้กลัวความทุกข์ยากและพวกเจ้าจะได้รับความสุข โชคดีมีชัยวันนี้ข้าจะบรรยายคำสอนของสำนักเทพทะเลทุกคนต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าจงเป็นคนดีทำตามครรลองแห่งฟ้าดิน ในขณะนี้หลี่ฉางโซ่ได้สรุปหลักคำสอนของสำนักเทพทะเลที่เขาเคยได้ยินมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เขาใช้ประโยคสั้นๆง่ายๆและผสมกับพระสูตรมั่นคงของเขาเอง ในขณะที่ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ใต้รูปปั้นนั้นกำลังอ่านพระสูตร ตุ๊กตา กระดาษจำลองมนุษย์อีกตัวก็ได้กลับมาแล้วหลี่ฉางโซ่แอบสังเกตปฏิกิริยาของผู้คนจากหมู่บ้านสงและพบว่าชายร่างกำยำส่วนใหญ่กำลังคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวแต่ในขณะนี้หัวหน้าหมู่บ้านชราและทูตเทวะผู้ยิ่งใหญ่สองสามคนต่างก็มีสีหน้าสับสนปรากฏออกมาบนใบหน้าของพวกเขาพวกเขายังคงคุกเข่าอยู่ที่นั่นด้วยท่าทีสับสน ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดทันใดนั้นมังกรก็ถูกกักขังสอง อันใดกันมีเทพแห่งท้องทะเลจริงๆหรือนี่ เฮ้อ ทันใดนั้นพวกคนสองสามคนเหล่านี้ก็ได้ยินเสียงสูดลมหายใจเย็นตามด้วยข้อความเสียงของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์อีกตัวหนึ่งของหลี่ฉางโซ่จากนั้นหลี่ฉางโซ่พลันกล่าวว่าตอนที่ข้าออกลาดตระเวนในทะเลเจ้ารับข้าขึ้นมาจากรถม้าใต้ทะเลเจ้าเห็นหน้าข้าและคงรู้ว่าข้าคือเทพเจ้าแห่งท้องทะเลจึงสร้างวิหารให้ข้าในทะเลทักษิณเหตุใดกันเหตุใดเจ้าถึงคุกเข่าและไม่โค้งคำนับเมื่อข้าปรากฏตัวออกมาด้วยตัวเอง หัวหน้าหมู่บ้านชราขมวดคิ้วขณะที่เขากำลังจะโบกมือส่งสัญญาณให้พวกเขาเขาก็ก้มหน้าก้มตาอยู่ครู่หนึ่ง ในขณะนั้นทูตเทวะผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านข้างพลันกลอกตาและค่อยๆนอนลงบนพื้นอย่างช้าๆทันใดนั้นหัวหน้าหมู่บ้านชราพลันตื่นตกใจ เสียงของหลี่ฉางโซ่เข้ามาในหูของหัวหน้าหมู่บ้านชราข้าจะลงโทษพวกเขาด้วยการเอาวิญญาณของพวกเขาไปสองสามวันพวกเขาจะตื่นขึ้นมาในอีกไม่กี่วันต่อมา จากนั้นเมื่อถึงเวลา พวกเจ้าก็สามารถถามพวกเขาได้ว่าพวกเขาจำอะไรได้หรือไม่ ความจริงแล้วมันเป็นแค่ผงสลายพลังเซียนเพียงแต่หลี่ฉางโซ่ได้เพิ่มปริมาณขึ้นเท่านั้น หัวหน้าหมู่บ้านชราตัวสั่นสองสามครั้งในขณะที่ลูกกระเดือกของเขาพลันสั่นสะท้านและเสียงของหลี่ฉางโซ่ที่ส่งเข้าไปในหูของเขานั้นก็ดุจดั่งเสียงปีศาจ คิดจริงๆหรือว่าข้าไม่อาจทำอะไรพวกเจ้าได้เพียงเพราะพวกเจ้ามีสายเลือดของเผ่าพ่อมดแต่เป็นเพราะว่าข้ามีความสัมพันธ์เก่าแก่กับบรรพบุรุษของพวกเจ้าจึงไม่สนใจว่าพวกเจ้าจะใช้ชื่อของข้าเพื่อไปหารายได้ บรรพบุรุษของเจ้าเคยเตือนเจ้าว่าห้ามมีจุดประสงค์แอบแฝงเบื้องหลังการกระทำที่เปิดเผยของพวกเจ้าหรือไม่มีการส่งต่อคำเตือนที่ห้ามมิให้แต่งงานกับสตรีนอกหมู่บ้านด้วยหรือไม่แล้วมีคำเตือนว่าสตรีสามารถเลือกสามีได้แต่จะแต่งงานกับคนนอกหมู่บ้านไม่ได้หรือไม่และมีคำสั่งพิเศษให้หัวหน้าหมู่บ้านแต่ละรุ่นห้ามสร้างปัญหาหรือไม่และในหลายปีเจ้าทำอะไรไปบ้างแล้วหัวหน้าหมู่บ้านชราเหงื่อเย็นเยียบไหลอาบร่างกายของเขายิ่งสั่นสะท้านดวงตาของเขาฉับพลันก็ฉายแววตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เทพแห่งท้องทะเลมีอยู่จริง ดูเหมือนว่าทุกๆคำถามจะเป็นภาระหนักหน่วงบนหลังของหัวหน้าหมู่บ้านชรามันทำให้เขาต้องถูกกำราบลงมา ทันใดนั้นเสียงนั้นก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาอีกครั้ง หมู่บ้านสงของเจ้ายังอยากอยู่ต่อไปหรือไม่ หากพวกเจ้าไม่อยากข้าจะกำจัดพวกเจ้าเพื่อไม่ให้ชื่อเสียงของบรรพบุรุษของพวกเจ้าต้องเสื่อมเสีย พวกเราอยากอยากขอรับ หัวหน้าหมู่บ้านชรารีบตะโกนและมองขึ้นไปที่รูปปั้นแต่บังเอิญเห็นภาพร่างบนรูปปั้นที่กำลังสวดพระคัมภีร์อยู่ ภาพร่างนั้นเพียงแค่หรี่ตาและก้มศีรษะมองลงมา ในขณะนั้นดูเหมือนว่ารูปปั้นจะมีชีวิตและดวงตาของมันก็เต็มไปด้วยความเย็นชา เพราะในท้ายที่สุดหัวหน้าหมู่บ้านชราก็เป็นเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นในขณะนั้น แนว ป้องกันในใจของเขาได้พังทลายลงหมดสิ้นเขานอนราบลงไปกับพื้นและก้มกราบกรานพลางร้องไห้ท่านเทพแห่งท้องทะเลโปรดลงโทษข้าเถิดลงโทษข้าด้วยขอรับข้ามันโลภข้ามันโลภ ขอรับความคิดนี้มาจากข้าเองและผู้คนในหมู่บ้านของเราก็ล้วนแต่ฟังข้าเท่านั้นขอรับ หากเป็นเช่นนี้วิญญาณของเจ้าก็จะถูกลงโทษเป็นเวลาสองสามวันหลี่ฉางโซ่แค่นเสียงเย็นชาอีกครั้งแล้วยาสลบจำนวนหนึ่งก็เข้าไปในจมูกของหัวหน้า หมู่บ้านชราและจากนั้นชายชราก็ล้มลงไปกับพื้นทันที ทันใดนั้นเทพแห่งท้องทะเลซึ่งเพิ่งบรรยายหลักคำสอนเสร็จก็ค่อยๆหายไปเหนือรูปปั้นนั้นแล้วข้อความเสียงนั้นได้แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของชาวบ้านคนอื่นๆที่เหลือของหมู่บ้านสงฆ์ การเฉลิมฉลองจะยังคงดำเนินต่อไปและจงรักษาความสงบเรียบร้อยที่นี่อย่าให้ผู้ใดได้รับบาดเจ็บเด็ดขาด นักพรตชั้นสูงผู้ละโมบเงินมาเป็นเวลานานแต่โชคดีที่เขายังไม่ได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ วันนี้ข้าจะลงโทษเขาเล็กน้อยและนำวิญญาณของเขากลับไปรับโทษเขาจะตื่นขึ้นมาในอีกไม่กี่วันนี้ ในเมื่อเจ้าเคารพข้าในฐานะเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเจ้าก็จะได้รับความรับผิดชอบในการสร้างสิ่งมีชีวิตและให้การรู้แจ้งแก่สิ่งมีชีวิตที่มีอวิชชาและตันกะโง่เขลาในอนาคตด้วยจงอย่าทำเรื่องสกปรกและไม่สมควรจงแบกรับความรับผิดชอบของทูตเทวะและปกป้องเหล่าสานุศิษย์ผู้ศรัทธา และทันทีที่สิ้นเสียงลงแสงบนรูปปั้นก็ดับไปพร้อมๆกัน กลุ่มชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านสงล้วนตัวสั่นงันงกไปทั้งร่างพวกเขามองไปที่นักพรตชั้นสูงและทูตเทวะผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งนอนขดตัวอยู่บนพื้นใต้เท้าของรูปปั้นเทพเจ้าไม่กล้าจะก้าวออกไปข้างหน้าเพื่อช่วยพวกเขา แน่นอนว่าเป็นไปตามที่คาดไว้หัวหน้าหมู่บ้านโลภเงินเกินไปจึงถูกท่านเทพแห่งท้องทะเลลงโทษ เหล่าสานุศิษย์หลายคนต่างก็ยินดีเมื่อเห็นเช่นนั้นและพากันส่งเสียงเรียกขานนามของท่านเทพแห่งท้องทะเล พิธีเฉลิมฉลองของเทพแห่งท้องทะเลยังคงดำเนินต่อไปเหล่าเหล่าสานุศิษย์ต่างก็ตื่นเต้นมากกว่าที่เคยและผลัดกันถวายเครื่องสักการะแล้วอธิษฐานต่อเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและฉับพลันนั้นหลี่ฉางโซ่ก็นับบุญเครื่องสักการด้วยนิ้วของเขาบุญเครื่องสักการะช่างพุ่งทะยานรวดเร็วฉับไวยิ่ง ในเวลานี้อาวอีนั่งขัดสมาธิบนที่โล่งในป่าและครุ่นคิดเงียบๆเขาเพิ่งได้ยินคำสอนของสำนักเทพทะเลและรู้สึกชื่นชมพี่ฉางโซ่ในใจของเขามากขึ้นอีกเล็กน้อย ไม่ไกลออกไปนักผู้คนนับแสนคนยังคงเฉลิมฉลองอย่างต่อเนื่องอาวอีจ้องมองไปที่เมฆบุญที่ขยายเพิ่มขึ้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉา การครั้งหนึ่งเผ่ามังกรก็เคยเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน พี่อี มีเสียงของมนุษย์มาจากด้านข้างอาวอีรีบลุกขึ้นยืนแล้วมองไปเห็นนักพรตเต๋าวัยกลางคนกำลังเดินผ่านมา นักพรตเต๋าคนนี้ยิ้มและท่องบทกวีที่ทั้งสองได้อ่านครั้งสุดท้ายเมื่อพวกเขาพบกันเอาอียังเห็นว่าเขาใช้เคล็ดวิชาลวงตากับเขาและทันใดนั้นเขาก็เข้าใจบางอย่างในทันที เอาอีสัมผัสได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนว่านักพรตเต๋านี้อยู่ในขอบเขตคืนกลับอนัตตาขั้นแปดและตัวตนของเขาก็ได้รับการยืนยันแล้ว เขาคือหลี่ฉางโซ่ศิษย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินหลี่ฉางโซ่โค้งคานวะและทักทายว่าข้าละอายตัวเองต่อพี่อียิ่งนัก พี่ฉางโซ่ท่านเกรงใจเกินแปลเอาอีประสานมือแล้วโค้งคารวะให้ในขณะที่เดินไปพร้อมกับหลี่ฉางโซ่ แล้วในตอนนี้หลี่ฉางโซ่ก็ได้สังเกตปฏิกิริยาของอาวอีแล้วและได้ข้อสรุปบางประการบัดนี้เขารู้ว่าควรเลือกขั้นตอนที่สามเช่นใดต่อไปหลี่ฉางโซ่มองไปที่อาวอีและวางม่านพลางกั้นเสียงเอาไว้รอบตัวพวกเขาทั้งสองแล้วกล่าวอย่างจริงจังว่าพี่อีท่านคิดว่าสำนักเทพทะเลเป็นอย่างไรหรือ อาวอีพยักหน้าช้าๆแล้วกล่าวว่าหลักคำสอนของสำนักสอนคนให้ทำความดีพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่สำนักที่ปล้นเครื่องหอมเท่านั้นแต่พวกเขายังมีบทเรียนที่มีความหมายพิเศษหลี่ฉางโซ่ยิ้มราวกับว่าเขาคาดหวังคำตอบของเขามานานแล้ว อาวอีอดจะลดเสียงของเขาให้เบาลงไม่ได้และถามเสียงเบาว่าพี่ฉางโซ่ท่านบอกความจริงกับข้าทุกอย่างได้หรือไม่เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลทักษิณจริงหรือไม่สำนักเทพทะเลนี้คืออันใดกันหลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะทันทีแล้วชี้ขึ้นไปที่ด้านบนจากนั้นเขาก็ชี้ไปที่ปากของเขาแล้วตามด้วยชี้ลงไปที่พื้นดิน ดูเหมือนอาวอีจะไม่เข้าใจทว่าในความงุนงงนั้นจู่ๆเขาก็เข้าใจอะไรบางอย่างทันที เป็นอย่างที่คาดไว้พี่ฉางโซ่ก็แค่คนที่ถูกบีบให้ออกมาทำเช่นนี้และปรมาจารย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินก็เป็นคนเก็บเครื่องสักการบูชาหลี่ฉางโซ่ยิ้มอีกครั้งพลางถอนหายใจทูตเทวะเหล่านั้นสร้างความเสียหายให้กับกองทหารเซียนของวังมังกรข้าต้องขออภัยด้วยจริงๆ อาวอีตกตะลึงแล้วทันใดนั้นเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่ปรมาจารย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินเท่านั้นแต่มีแผนการของเผ่าพ่อมดอยู่เบื้องหลังด้วย เทพแห่งท้องทะเลพวกเราไม่ได้พูดอะไรเลยนะ อาวอียิ้มทันทีและกล่าวว่าไม่ต้องห่วงแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นข้าจะชี้แนะพวกเขาในภายหลังเอง อาวอีเงยหน้าขึ้นมองหลี่ฉางโซ่ซึ่งอยู่ข้างๆเขาด้วยความรู้สึกฉงนในใจ พี่ฉางโซ่ถามข้าเมื่อครู่นี้ว่ารู้สถานการณ์ยากลำบากในยามนี้ของเผ่าพันธุ์มังกรมากเพียงใดแล้วพี่ฉางโซ่รู้มากเพียงใดหรือหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจ ไม่มีปัญหาภายนอกให้ต้องกังวลแต่มีภัยพิบัติในสมัยโบราณมันยากที่จะอยู่รอดในสภาพ ชีวิตที่มามายพี่อีกข้าพอรู้คร่าวๆว่าเจ้าทำอะไรลงไปแต่มันยากมากที่จะพลิกสถานการณ์นี้ได้ด้วยเจ้าเพียงคนเดียวหลี่ฉางโซ่หยุดไปชั่วขณะและแอบสังเกตดวงตาของอาวอี เมื่อครู่นี้เขาได้ใช้กลอุบายต่างๆเช่นจงใจเว้นว่างไว้เกริ่นในบางอย่างปล่อยให้ จินตนาการของท่านโลดแล่นไปเองและตกหลุมพรางทีละขั้น อย่างไรก็ตามขอบเขตสูงสุดของการหลอกลวงก็คือการนิ่งเงียบและทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทำตามคำขอที่เขาต้องการด้วยวิธีนี้กรรมนั้นก็จะสามารถถูกโอนย้ายได้ และในท้ายที่สุดบางทีอาวอีอาจจะขอบคุณเขาแล้วกล่าวว่าขอบคุณพี่ฉางโซ่ที่ชี้แนะข้า